ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิทคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oneD.net ก็ได้ค่ะ
เบิร์ดดีใจมากเลยนะครับที่แฟนๆคิดถึงแล้วก็ อยากบอกคนไทยทุกคนนะครับว่าถึงเวลาแล้วเราจะได้มีความสุขกันเพราะว่าเราผ่านเรื่องร้ายมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับต้องมีความสุขกันแล้วครับแล้วก็เบิร์ดกับทีมงานทุกคนจะเป็นคนทำให้ทุกคนมีความสุขเองขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องมีป้ายไฟแต่ก็มีป้ายใจว้า ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ซื้อบัตรกันภายใน 10-20 นาทีก็หมด1รอบแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังเริ่มรอบต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
จนกว่า ทุกคนจะหยุด <laughs>
แสดงว่าถ้าเกิดหมดอีกก็สามสี่ต่อ
ได้
ไปเลยครับไปเรื่อยๆเลยครับเพราะว่า
มี limit ได้ไหมคะว่าได้ทั้งหมดกี่รอบ
น่าจะ 3-4 รอบนะครับพี่เบิร์ดว่า น่าจะไปถึงน่าจะครับน่าจะ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่า แล้วแต่ ทุกๆคน แล้วแต่ ว่าเราจองสถานที่ไว้ได้มากแค่น้อยขนาดไหนด้วย
ค่ะ ก็รู้สึกไงบ้างที่แบบกระแส
มันทำ แฟนๆยังคิดถึงยังอยากไปเต้นในคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
เออ
เบิร์ดดีใจมากเลยนะครับที่แฟนๆคิดถึงแล้วก็ อยากบอกคนไทยทุกคนนะครับว่าถึงเวลาแล้วเราจะได้มีความสุขกันเพราะว่าเราผ่านเรื่องร้ายมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับเราใช้คำว่าต้องเข้าใจเนี่ยมากเหลือเกินแต่คราวนี้เราใช้คำว่าต้องมีความสุขกันแล้วครับแล้วก็เบิร์ดกับทีมงานทุกคนจะเป็นคนทำให้ทุกคนมีความสุขเองตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ถ้าไปเจอกันแน่นอนครับ
แล้วเพิ่มรอบของวันที่13เอ้ย12รอบแรกเป็น
รอบแรกเป็น 12 ครับ
2 รอบสองเป็น13
รอบ2เป็น 13รอบ3เป็น 14รอบ4เป็น 15 ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับมีเดียไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วเบิร์ดอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าไปไหนมาไหนเนี่ยให้หูตาไวนิดนึง
ค่ะ
พี่เบิร์ดจะไปโผล่ตามที่ต่างๆได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยนะครับว่าพี่เบิร์ด เคยจะเห็นพี่เบิร์ดยังวันนี้ มันจะเป็นคำศัพท์ใหม่นะครับที่ทุกคนจะได้ทราบกันว่าพี่เบิร์ดไปโผล่อยู่แถวไหนบ้างครับผม
อย่างในแต่ละรอบพี่เบิร์ดจะมีกิมมิคไม่ให้มันต่างไม่ให้มันเหมือนกันไหมคะแต่ละวัน
แต่ละรอบ
ใช่
พี่คิดว่ามันไม่น่าจะมีคำพูดนะครับน่าจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเผื่ออย่างอื่นเปลี่ยนไปเนี่ยพี่เบิร์ดเขาต้องหัวแตกกันแน่เลยเพราะต้องเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานะครับ
อืม
ตอนนี้ฟิตซ้อมยังไง
มาจับดูไหมน้องนี่
ฟิตมาก
ครับก็ยังซ้อมกันทุกวันนะครับก็เริ่มซ้อมมาเรียบร้อยแล้วแล้วก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดก็ซ้อมอยู่ทุกวันด้วยครับผมครับผม
ค่ะ
จริงๆพี่เบิร์ดแอบลุ้นนะคะก่อนหน้านี้ว่าแฟนๆยังจะอยากแบบว่าลุ้นกับบัตรยังไงบ้างว่ารอบแรกจะรอบเดียวไหมหรืออะไรเงี้ย
คือตอนแรกเนี่ยพี่เบิร์ดก็ลุ้นนะครับว่าเรา จะรอดไหมเอางี้แล้วกันนะครับเราจะรอดไหมแต่ด้วยเพลงด้วยความสามารถของทีมงานและด้วยความคิดถึงความรักที่แฟนๆมีกับเราเนี่ยพี่ว่า มันน่าจะไปได้นะแต่ไม่เคยคิดนะครับว่าจะ20นาทีก็หมดแล้วเนี่ยครับก็ดีใจมากแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต่อไปจะเป็นไงเพราะตอนนี้เนี่ยเบิร์ดคิดว่าอัลบั้มนี้นอกจากมันที่เบิร์ดจะบอกได้เลยว่าเป็นอัลบั้มที่เพลงดีหมดความหมายดีหมดแล้วเบิร์ดอยากจะบอกทุกคนว่ามันเป็นการทำงานที่ใหม่แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าการรวบรวมศิลปินแต่ละท่านแต่ละท่านมารวมกันนะครับ artist พวกมือกีตาร์พวก musician ต่างๆการรวบรวมกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมารวมกันได้เพราะว่าเขาจะต้องผ่านการแยงจมูกแยงคออะไรกันมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับการเทียบคีย์ก็เทียบคีย์กันตามซูมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการทำงานที่ถ้าไม่รักกันจริงเบิร์ดว่าคงไม่เกิดแน่นอนฉะนั้นเนี่ยเบิร์ดว่าถ้ารักกันจริงเราเจอกันที่คอนเสิร์ตครับผม
อยากบอกกับแฟนคลับไหมคะที่แบบว่าเขา สนับสนุนขนาดนี้
ขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องมีป้ายไฟแต่ก็มีป้ายใจว้าแล้วเจอกันแน่นอนครับตั้งแต่วันที่12เป็นต้นไปครับ